หืม เท่าใดแล้วปีนี้
โอ้ย
โอ้คือเก่งแต่90แล้วว่าซั่น
โอ้ที่แปดนะ
หืม โอ้90เต็มแล้วแม่
มาแต่ไหน
ขยันแท้แม่
อืม
ที่ บ่ค่อยได้ยินบ่แม่ <laughs> ไปแม่ไปนั่ง
มีตาแต่กระดาษมีตานั่นนี่
เอามาเทให้
อันลงมาเล่นน้ำหมู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ มาเล่นน้ำไอแดงมาพอยายยายเสียหญ้า
มาข่อยเทให้
อืม อืม
เอาหาถุงใส่ตัวกัน
อืม เอาเลย ใส่เลย โอ้ยมีดเป็นตะย่านแท้สู
ของเจ้าห้องไปเฮาไปอยู่ข้างใน
งามเนาะ
ในมันโลนไปให้ในมันโลนมาเองนะ
ในมันโลนแล้วมันก็สิขึ้นมันก็สิขึ้นอีกบ่
เออผู้ใดอีกนั่นเฮาก็อยากได้นกออกมันโกง
อืม งามงาม เก็บเพื่อเลยเดี๋ยวบ่เฮาบ่เอาไปกรุงเทพแต่เฮาสิเอาไปอันที่ว่าเอาไปให้ยายปลูกแหม
เอ้ยก็ลกเอาต้นตัวเธอ
บ่
เอ้ย เก็บอีหยังมาเกินไป
ลกให้แน่
อืม